Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้ สวัสดีจ้าครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็คนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่ดูดวงนะคะ เช็คดวงความรักนะคะใน 48 ชั่วโมงเขากับคุณนะคะ ให้กับชาวธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมและธาตุไฟทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าดวงครั้งนี้มันเป็นการอ่านแบบโดยรวมแล้วมันเป็นแบบ general reading เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถจะเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ มันเป็นการอ่านแบบโดยรวม เพราะฉะนั้นหยิบคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ชีวิตนะจ๊ะ ฝากกดกำลังใจนะคะ เป็นกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่จะถูกปล่อยออกมานะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูดวงกันดีกว่าจี้ของชาวธาตุลมหน่อยสิว่าในอดีตเนี่ยคุณไปเจออะไรมาบ้างคะ
ขอดู Main จ้ะ
โอเคค่ะ Five of Wands ขึ้นนะ แล้วก็Ace of Pentacles ค่ะ ตามด้วยThe Fool ขึ้น และตามด้วย Temperance โอเค ต่อด้วย Ace of Pentacles ค่ะ เอ้ย Ace of Swords แล้วก็ King of Wands ขึ้น โอเค ความรักของคุณในอดีตเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะว่า มีใครบางคนที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักตัวคุณกับตัวคุณพอสมควร หรือใครบางคนที่อยู่ในสถานะ take action กันในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอยู่ ดูๆแล้วอีกฝ่ายค่อนข้างที่จะมี choice เลือกมากกว่าหนึ่งนะในเรื่องของความรักครั้งนี้ แต่ดูๆแล้วอะตัวคุณอะก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเหมือนจะตัดสินใจอะไรบางอย่างว่าจะเอาไงต่อความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าเคยมีการพูดคุยกันแล้วเกิดการทะเลาะวิวาทกันหรือปากเสียงกันเกิดขึ้นทำให้คุณถึงขั้นที่ขนาดแบบว่าอยากจะจบความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สำหรับใครบางคนที่อยู่ในสถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ส่วนคนมีคู่นะคะ ประเด็นที่ร้อนๆที่ผ่านมาที่น่าจะได้เจอก็คงจะเป็นประเด็นของเวลาที่ไม่ค่อยตรงกัน timing ต่างๆ ที่ไม่ตรงกัน หรือใครบางคนที่ดีลกับชาวต่างชาติอยู่นะต่างแดนต่างภาษามองดูแล้วว่าเรื่องของเวลาไม่ค่อยตรงกันทำให้คนอีกคนนึงเครียดหน่อย แต่อีกคนคนนึงค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตแบบอิสระไม่ได้สนใจอะไร ไม่ได้สนใจว่าแฟนเราจะเป็นยังไง อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะที่คุณดีลอยู่หรืออาจจะเป็นชาวราศีธนูก็ได้นะที่คุณดีลชาวธาตุไฟเนี่ยขึ้นชัดเจนว่าเป็นคนประเภทพวกนี้ โอ้แล้วคุณจะเอาไงต่อมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างกับชาวธาตุลมบางท่านที่อยากจะ move on ออกจากจุดนี้ เพราะว่าด้วยการที่ว่าอยู่ไปก็เหมือนไร้ค่า หรือใครบางคนที่ค่อนข้างจะเครียดกับความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะสลับกันได้อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่เครียดกับคุณแล้วอยากจะ move on ออกไปสักที เพราะว่าอยู่ไปก็เหมือนไม่มีค่า เหมือนกับช่วงนี้เวลาเนี้ยชาวธาตุลมมันดูรู้สึกว่า toxic กันมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยที่ผ่านมานะ แล้วก็ขึ้นดูเป็น Six of Pentacle คือ 6 เหรียญขึ้นมาชัดเจนว่าความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่ toxic กับชีวิตมากเลยที่ผ่านมา โอ้โห ใช้คำนี้บ่อยมาก เพราะว่ามันดูแบบว่ามันนอยกันบ่อยแล้วมันไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แล้วมันคือความสัมพันธ์มันก็ค่อนข้างที่จะแยกออกจากกันไปโดยสมบูรณ์นะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ซึ่งก็ต้องดูกันดีๆนะ ค่อยๆใจเย็นๆนิดนึงนะสำหรับชาวธาตุลม คุณตอนนี้คือเป็นพายุที่โหมกระหน่ำทุกๆอย่างพัดพาทุกอย่างพังหมด คู่ของคุณก็ค่อนข้างที่จะเป็นไฟที่ค่อนข้างจะเร่าร้อนมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะต้องใจเย็นๆนะสำหรับใครบางคนที่คุยสถานะมากกว่า 6 เดือนขึ้นไปนี่อาจจะต้องพิจารณาว่าจะเอาไงต่อเหมือนกันนะถ้าใจเย็นๆแล้วอะไรต่างๆมันไม่ไหวแล้วพิจารณาดูว่าจะออกมาดีไหมหรือว่าจะอยู่ต่อถ้าอยู่ต่อโอ๊ตมองดูแล้วว่ามันก็จะตึงไปอีกสักพักหนึ่งกว่ามันจะดีขึ้นแต่ถ้าคุณจะไปโอ๊ตมองว่าการที่คุณออกไปครั้งเนี้ยความรักความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขาตื่นรู้ก็ได้นะว่าเขาได้สูญเสียสิ่งที่มันมีค่าที่สุดในชีวิตของเขาไปแล้ว เพราะฉะนั้น ลองไปตัดสินใจเอาเองนะจ๊ะในคู่ดูในโอขอดูที่ว่า main energy ความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันที่จะเจอใน 48 ชั่วโมงเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคน2คนมันจะเป็นยังไงคะชาวธาตุลม โอเค8ถ้วยอยากจะออกจริงๆก็แหละ Temperance King ถือไม้เท้า Page of Wands Six of Pentacles 8 เหรียญไพ่ขึ้นชัดเจนว่าช่วงเวลาปักนี้นะคะ 48 ชั่วโมงจะมีการพูดคุยหรือ clearing อีกแล้ว เพราะว่าตอนนี้แต่ว่าการเคลียร์ครั้งนี้มันมาในรูปแบบว่าน้ำร้อนสาดน้ำร้อนน่ะหรือไฟเข้าไปสาดกับน้ำมันน่ะ มันทำให้คนสองคนน่ะ toxic ทะเลาะกันบ่อยตีกันบ่อยมีปัญหาเล่นสงครามประสาทกันเยอะเพราะฉะนั้นถ้าคิดจะพูดคุยกันนะคะคุณชาวธาตุลมจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะใครที่คบกับชาวราศีธนูหรือว่าชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทั้งหลายนะก็ต้องพยายามใจเย็นนิดนึงเพราะว่าชาวพวกนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อย อะไรเท่าไหร่ โดยเฉพาะอาจจะเป็นชาวราศีธนูที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะรักอิสระพอตัวชาวราศีเมษอาจจะเครียดกับคุณช่วงนี้ก็ได้นะเหมือนว่าคุณค่อนข้างจะอิกนอเขาพอสมควรนะคะสำหรับชาวธาตุลมทั้งหลายดูแล้วความรักของคนสองคนนี่มันมีประเด็นหนักมากเลยถ้าถามว่า48ชั่วโมงนี้จะได้เคลียร์กันไหมยังไม่ได้เคลียร์นะคะอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการสงบสติอารมณ์ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยกลับเข้าไปเคลียร์กันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะจ๊ะสำหรับคนสองคน ขยายหน่อยซิว่าแล้วคนที่ พัฒนาที่คนคุยมากกว่า3เดือนขึ้นไปเนี่ยความรักความสัมพันธ์เขาจะเป็นไงต่อ โอ้ย The Fool ขึ้นขนาดนี้บอกเลยว่าแล้วมากับลงตำแหน่งกับ Page of Pentacles โอ๊ตมองดูแล้วว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนเหมือนเดิม ก็คุยกันไปก่อนคุยกันไปสักพักหนึ่งก็ยังไม่ชัดเจนชัดเจนจริงๆอีกรอยประมาณ 3-4 เดือนเลยนะแต่ช่วงเวลานั้นคุณอาจจะพอก่อนแล้วก็ได้นะคะสำหรับชาวธาตุลมบางท่านนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็ต้องดูเอากันนะว่าจะยังไงต่อในเรื่องของความรักครั้งนี้ มันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่จะมีประเด็นกันในเร็วๆนี้แหละอาจจะเป็นเรื่องของการที่ต้องขอเคลียร์ขอพูดคุยกันแต่การพูดคุยครั้งเนี้ยมันทะเลาะกันอีกไงมันก็เลยไม่จบไม่สิ้นมันก็เลยยืดเยื้อเข้าไปอีกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนสองคนเนี่ย โอ้โหเป็นทั้งไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นอย่างนี้คือฟาดทุกอย่างใส่กันมากันหนึ่งดาบเนี่ยมีแต่ปัญหาตามเข้ามาเพราะฉะนั้น10ดาบ3ไม้เท้าขึ้นพูดผิด3ไม้เท้าขึ้นเขาบอกว่าใจเย็นๆค่อยๆคิดถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่ต้องรีบเข้าไปก็ได้เพราะว่าเขาก็พร้อมที่จะคุยกับคุณเหมือนกันหาโอกาสเหมาะๆพูดคุยกันดีกว่าอย่าไปในรูปแบบของเชิงอารมณ์เข้าหากันเลยสุดท้ายแล้วมันจะไม่เหลืออะไรเลยนะคะความรักครั้งนี้มันจะต้องจบแบบสุดๆเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไอขอดูหน่อยสิ ว่า เอาคำบทสรุปของไพ่ชุดเนี้ยเขาอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีลมธาตุลมมั่งเมษ ชาวราศีธาตุลมทั้งหลาย The Moon ขึ้น6ดาบ7ดาบมองดูแล้วว่าเขาบอกว่าถ้ามันไม่ไหวแล้วมัน toxic กับชีวิตมากเกินไปแล้วมันไม่มีอะไรชัดเจนสำหรับคนคุยก็เลือกที่จะออกมาดีกว่า กับการที่ว่าอยู่ตรงนั้นเราไม่รู้ว่าตัวเองสำคัญอะไรกับเขาอะแล้วนั่งนอยด้วยตัวเองออกมาดีกว่าเผื่อว่าการออกมาการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงที่เราเดินออกมาจากชีวิตเขาเขาจะได้ตระหนักรู้แล้วก็รับรู้ว่าสิ่งที่มันเคยมีค่าสำหรับเขามันได้เดินออกจากชีวิตเขาไปแล้วอ่ะเขาจะได้รู้บ้างอะไรบ้างเพราะอ้นมองดูแล้วว่ามันมีการระแวงกันเกิดขึ้นแล้วก็มันมีการที่แบบอีกคนนึงอยากจะไปแล้วอ่ะคือชาวราศีธาตุลมบางท่านอาจจะไปแล้วอยากจะไปมากเลยยังไม่อยากจะอยู่แล้วอ่ะคือรู้สึกว่าที่ผ่านมามันไม่มีอะไรชัดเจนและอย่างคือบางท่านนะคะก็อาจจะเจอความรักความสัมพันธ์แบบคบซ้อนนะคะหรืออยู่สถานะแบบหลบๆซ่อนๆนะแล้วรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่โอเคแล้วไม่เอาแล้วอยากจะไปแล้วก็เลือกดูตัดสินใจดูเอาความรักที่คุณรอคอยและมั่นคงมันจะอยู่กับคุณอีกมันจะมาหาคุณอีกไม่นานนี้ถ้าคุณคิดจะเคลียร์ออกไปมันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาขอแค่ตัวคุณมีสติแล้วก็ตั้งใจทำทุกอย่างให้มันเป็น Infinity Core หรือว่าทำตัวเองให้มัน balance กับทุกๆอย่างเป็นเลข8นั่นแหละ แล้วเร็วๆนี้สิ่งที่คุณคาดหวังกับเรื่องของความรักของคุณมันจะประสบความสำเร็จเองสำหรับใครบางคนที่อยากจะกลับมาพูดคุยกันนะแต่ว่าต้องใจเย็นๆอย่าเพิ่งทะเลาะกันเพราะ10ดาบมันขึ้นต้องเลี่ยงเลือกได้ก็คือเอาอารมณ์ตัวเองให้สงบก่อนแล้วค่อยมา ลบกับเขาแล้วกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไหนขอดูหน่อยสิว่า ชาวธาตุลมคะไพ่พระพิฆเนศเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุลมบ้างให้คำแนะนำดีๆกับชาวธาตุลม หยิบออกมาก่อน โอเค ขอหยิบไพ่พระพิฆเนศ3ใบค่ะ ไพ่แหวนเขาบอกว่าการที่คุณรู้ว่าของมีค่าอยู่กับตัวบางทีถ้ามันหายไปแล้วอ่ะเขาอาจจะสำนึกก็ได้ว่าสิ่งที่เคยมีค่าสำหรับเขามันได้เดินออกจากเขาแล้วเขาจะมีการพูดคุยแล้วก็วิ่งมา take action คุณแบบทำทุกอย่างให้คุณกลับเข้าไปในชีวิตเขาขอให้คุณใจเย็นๆและรู้จักคุณค่าในตัวเอง เทียนดับค่ะไพ่บอกว่าการที่เทียนมันได้ดับลงมันไม่ใช่เป็นจุดจบเสมอไปเพราะฉะนั้นเทียนได้ดับลงคือการจบทุกอย่างของชีวิตตรงนี้เพื่อไปเริ่มสิ่งที่ดีใหม่ในอนาคตอะไรที่มัน toxic อะไรที่มันไม่ดีปล่อยวางและตัดออกจากชีวิตไม่จำเป็นจะต้องทนกับคนเดิมๆเสมอไปก็ได้ โอเค การที่คุณอาจจะทำตัวเป็นคนที่เจ้าอารมณ์มากเกินไปแล้วความรักความสัมพันธ์กำลังจะดีขึ้น พอคุณทำตัวเป็นอารมณ์เจ้าอารมณ์มากเกินไปสรุปแล้วมันกลายเป็นว่าแพ้ภัยตัวเองแล้วความรักความสัมพันธ์ยุ่งเหยิง เพราะฉะนั้นถ้ามีการพูดคุยกันกรุณาใจเย็นๆและค่อยๆตั้งสติในการพูดคุยนะจ๊ะสำหรับชาวราศีธาตุลมทุกๆท่าน โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณชาวธาตุลมทุกๆคนนะคะที่มารับฟังนิทานดีๆหนึ่งเรื่องนะคะเพื่อไปปรับใช้กับชีวิตเนาะอะไรที่ดีก็เก็บไปถ้ามันไม่รู้สึกว่าไม่เข้าแก๊ปก็ไม่ต้องหยิบไปนะคะก็วางไว้ที่ตรงนี้เนาะขอให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักและดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆในช่วงโควิดนี้นะคะ หมั่นล้างมือดูสุขภาพตัวเองดีๆนะกินร้อนช้อนกลางนะจ๊ะขอทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า